สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะสุดหรูค่ะสไตล์ผู้บริหารนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วเนาะกับคันนี้นะคะ ลูกค้า Toyota Alphard ค่ะ สองจุดห้า SC Package ค่ะ ตัวรถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะเพียง สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับชุดแต่งโมเดลลิสต้านะคะ รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้ค่ะ ลูกค้า ในส่วนของคันนี้เป็นตัวโฉมโมเดล สามสิบ นะคะ ดีไซน์กระจังหน้าสุดหรูนะคะ ตัวไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็มีไฟมุมอับให้ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวยางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาพร้อมกับแม็กอลลอยนะคะ ขอบ แปด ออกโรงงานนะคะ ดอกยางแน่นๆ พร้อมใช้งานเนาะ แล้วก็ตัวกระจกเขามีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ มีกล้องมองข้างให้ค่ะ ในส่วนของที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ลูกค้าเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้สี่บานนะคะ central lock มีมาให้เนาะ มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ตัวไฟสูงต่ำออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเปิดปิดประตู Power Door นะคะ ทางด้านของพวงมาลัยค่ะ เป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายได้ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยเขามีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ cruise control ปรับความเร็วคงที่ก็มีให้ค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่ตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันนะคะ มีเบรกมือเบรกโฮค่ะกระลื่นเท่าไหร่กระลื่นสะบัด แล้วก็ในส่วนของ Eco Mode ด้วยนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นแผงควบคุมประตูต่างๆนะคะ ซ้ายขวาออโต้ฝาท้ายออโต้สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ตัวด้านหน้าเขามีmoonroof ให้นะคะ แบบนี้ด้วยนะคะ อ่าออปชันด้านหน้านะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ตัวประตูสามารถสไลด์จากตัวรถก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดจากแผงควบคุมเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เปิดเข้ามาค่ะลูกค้าภายในห้องโดยสารนะคะ จะเจอกับตัวเบาะสองตัวคู่หน้าสุดหรูแบบนี้นะคะ หัวเบาะมิกกี้เมาส์ออกโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวเบาะตัวนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะอ่า รวมไปถึงนะคะด้านบนนะคะเขาก็จะมีในส่วนของจอกลางให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะ แล้วก็อ่ามีเป็นตัวสลูปนะคะ บานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เอาไว้อ่า เปิดนะคะดูดาวนะคะ รับลมชมวิวกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถบ้านนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่ารถคือเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ ด้านข้างเขาก็จะมีในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะโมเดลลิสต้ารอบคันเช่นกันนะคะ นี่นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า เบนซินล้วนนะคะ ตัว เอส ซี Package ค่ะ ตัวท็อปสุดตารางนะคะ กับโฉมโมเดล สามสิบ นั่นเองนะคะ ภายในดีไซน์สุดหรูนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะแอร์ราวเขาก็มีให้รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวไฟ daylight ที่เรากำลังเปิดอยู่ตอนนี้เป็นสีชมพูม่วงๆนะคะ ตัวสีสามารถปรับได้ถึงหกสีด้วยกันนะคะ ปรับได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะตัวประตูนะคะฝาท้ายตัวนี้เป็นออโต้ไฟฟ้าเช่นกันนะคะ เปิดจากตัวรถได้หรือว่าเปิดจากแผงควบคุมประตูได้เช่นกันค่ะ ด้านหลังเขาก็มีกล้องมองหลังให้นะคะ แล้วก็ตัวชุดแต่งหล่อๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวดอกยางนะคะ เป็นยางโตโยนะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบสอง เนาะดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเปิดอ่าให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สภาพเบาะนะคะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ภายในสุดหรูแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะไม่ยับไม่ช้ำเนาะ แล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ Toyota Alphard Model สามสิบ ตอนนี้ที่ที่เดียวเรานะคะหยกมีกว่า เจ็ด คันด้วยกันนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ